สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำรถสองรุ่นด้วยกันนะคะ ที่ Kitsadagoodcar ค่ะ เราอยู่กันที่ถนนกาญจนาเส้นพระรามสองนะคะอ่ะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ จะมาแนะนำเป็นรถอีโก้คาร์ประหยัดน้ำมันค่ะ ผ่อนเพียงไม่เกินวันละ สองร้อย บาทนะคะ มี สอง คันให้เลือกค่ะ วันนี้เป็น Nissan March Nissan Almera นะคะ เป็นรถประหยัดน้ำมันทั้งคู่ เครื่องยนต์พันสองอ่าเรามาเริ่มกันที่ Nissan March นะคะ คันนี้เลยนะคะ รถคันนี้ปีใหม่มากๆเลย เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผ่อนนานสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสี่ เดือนนะคะ ผ่อนเดือนละ หกพัน กว่าบาท ก็เฉลี่ยตกอยู่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะคะ ปีใหม่ค่ะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น E นะคะ สีขาวค่ะ คันนี้สีขาวมุกนะคะ ถ้าออกป้ายแดงเนี่ยจะเพิ่มตังค์อยู่ที่ เจ็ดพัน บาท แต่ถ้าเป็นของเราไม่ต้องเพิ่มเงินเลยค่ะ ซื้อในราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เป็นกระจังนะคะ โครเมียมสวยงามตัดกับโลโก้นิสสันของเขานะคะ ดูสวยงาม สีเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลย ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ Minor Change มาแล้วนะคะ ก็เป็นรุ่น E นะคะ รุ่น E เนี่ยจะเป็นล้อกระทะนะคะ ถ้ารุ่น วี แอล เนี่ยค่ะ ค่อยให้เป็นล้อแม็กนะคะ โอเค เดี๋ยวเราตามมาด้านนี้ค่ะ สีรอบคันสีเดิมนะคะ ไม่มีริ้วรอยค่ะ คันนี้เห็นไหมคะ ภายในนะคะ กระทัดรัดประหยัดน้ำมัน เดี๋ยวเราลองขับ เอ่อ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนก่อน ใหม่มากๆเลยนะคะ คันนี้คอนโซลใหม่ไม่มีริ้วรอยนะคะ เบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ นั่งสบายไม่ไม่อบความร้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทเครื่องให้ดู โอเค โอ้โห สีภายในกลิ่นยังหอมเหมือนรถป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้ลองมาสัมผัสดูได้นะคะ โอเคค่ะ อ่าอ่าแนะนำหน่อยก็คือว่าเดี๋ยวลูกค้าถามมาว่าเลขไมล์เท่าไหร่พี่อ้อม คันนี้หมื่นกว่าโลนะคะ ใหม่มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองให้ตากล้องดูนะคะ เนี่ยค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะ เลขไมล์น้อยนะคะ ลูกค้าเก่าเขา ดูแลดีอย่างมากเลยนะคะ ภายในบอกได้เลยไม่มีริ้วรอยค่ะ สวยงาม ส่วนคันนี้เขาให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่า ผ้ายางกระดุมเลยค่ะ ก็คือมันจะเข้ารูปนะคะ ให้มาเลยนะคะ ลูกค้า โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลัง เขาจะถามว่าเออรถห้าประตู มันจะแคบไหมเดี๋ยวเรามาดูกัน นะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวเข้าไปนั่งดู โอ้โหนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบนะคะเนี่ยนั่งสบายหัวเข่าไม่ติด อ่าอันนี้คือขยับเบาะมาสุดแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเลื่อนไปอีกเนี่ยยิ่งนั่งสบายนะคะโอเค ภายในเบาะอะไรใหม่มากนะคะ เหมือนป้ายแดงเลยค่ะกลิ่นยังใหม่อยู่เลย อ่าตอนนี้อ่าเราลองด้านหลังกัน ด้านหลังก็เปิดง่ายนะคะเพราะรถคันนี้เป็นรถห้าประตูนะคะเราเปิดได้เลย เนี่ยค่ะ อันนี้ สามารถที่จะวางแบบนี้ก็ได้นะคะหรือเอาออกก็ได้มันจะมีล็อกของมันอยู่ รถห้าประตูก็เหมือนเดิมเลยสามารถพับใส่ของค่ะอย่างเช่นจักรยานหรือว่าสกูตเตอร์หรือว่าทีวีที่แบบว่ากว้างๆอะไรเนี้ยค่ะสี่สิบสี่นิ้วทีวีใส่ได้เลยค่ะพับเบาะลงไปนะคะแล้วก็สมมติว่าไปต่างจังหวัดแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยค่ะใส่ตะกร้าใส่กล่องเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอะไรนี้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ ที่วางของก็เยอะถ้าเกิดว่ารู้สึกเกะกะสามารถยกออกไปวางไว้ข้างนอกก่อนก็ได้นะคะโอเคสำหรับรถห้าประตู เดี๋ยวเราลูกค้าอาจจะถามว่าพี่แล้วหนูจะเดินทางมายังไงน่ะอ่ะเดี๋ยวเราอยู่เส้นกาญจนานะคะถ้ามาไม่ถูกนะคะเอ่อลูกค้าโทรมาที่ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สามนะคะ ก็คือ add ไลน์เดี๋ยวเราส่ง location ให้อีกเบอร์หนึ่งโทรหาเซลล์โดยตรงเลยก็ได้โทรหาพี่อ้อมนะคะศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด เจ็ดนะคะมาไม่ถูกก็ส่ง location ให้หรือว่าโทรสอบถามเส้นทางได้นะคะโอเค เรามาดูคันที่สองกัน คันนี้เป็น Nissan Almera ค่ะเครื่องยนต์ พันสอง เป็นเป็นอีโก้คาร์เหมือนกันประหยัดน้ำมันเหมือนกันเลยคันนี้ ปีสิบเก้านะคะเขาเรียกว่า Almera E Sport Tech ก็คือว่าคันนี้มันจะมีในเรื่องของสเกิร์ตรอบคันมาให้จากโรงงานเลยนะคะไม่ได้มาตกแต่งข้างนอกนะคะมาจากโรงงานเลยสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์หลังเดี๋ยวเราพาไปดูเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนคันนี้ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันเลยค่ะก็คือผ่อนได้นานแปดสิบสี่เดือน หกพัน กว่าบาทเหมือนกันเลยค่ะ ลูกค้าที่หารถ Nissan Almera สีบรอนซ์เงินอยู่นะคะทักมาได้เลยนะคะคันนี้กว้างสบายล้อเดิมๆเป็น two-tone นะคะสวยงาม ล้อมาจากโรงงานเลยสเกิร์ตมาจากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวมีมาให้เลยนะคะ สีรถเดิมๆไม่มีริ้วรอยแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ตากล้องพาเดินรอบตัวรถให้หน่อย มือจับโครเมียมนะคะสวยงามตัดกับสีบรอนซ์เงินนะคะอ่านี่ มีคิ้วกันสาดมาให้เลยค่ะคันนี้ โอ้โหเต็มเลยค่ะชุดแต่งของเขาเต็มเลย ไม่ต้องไปตกแต่งอะไรเพิ่มอ่านี่ค่ะที่บอกว่าสปอยเลอร์เป็นยังไงเป็นแบบนี้เลยนะคะทำให้ตัวตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตนะคะมากขึ้นอ่ะ เซ็นเซอร์หลังติดเพิ่มมาให้เลยสามจุดในกรณีที่เห็นไหมคะในกรณีเราถอยแบบเห็นไหมคะให้ตากล้องดูมันก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะลูกค้าก็จะรู้แล้วว่ามีสิ่งของอยู่ด้านหลังนะคะเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์หลังนะคะมาให้ห้าจุดไม่สามจุดนะคะ โอเคเดี๋ยวเรา เดินมาเรื่อยๆนะคะอันนี้รุ่นนี้มันจะมีโลโก้บอกด้วยนะคะ Sportech เขาจะติดมาจากโรงงานเลย อันนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นเออแต่งเพิ่มไหมอะไรไม่มีนะคะแต่งสเกิร์ตรอบคันสปอยเลอร์ให้เลยอ่ะ เดินมารอบๆลูกค้าบอกว่ากว้างแค่ไหนมาดูกัน นี่เลย อ่ะ นี่ ไป เมื่อกี้เอ่อ Nissan March ว่านั่งสบายแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ช่องว่างห่างสามารถวางของได้อีกนะคะลูกค้าที่แบบว่าไปต่างจังหวัดมีของเยอะๆล้นจากข้างหลังแล้วมาใส่ข้างในได้อีกนะคะนั่งสบายกว้างอันนี้รถสี่ประตูนะคะไม่ใช่ห้าประตูอ่าโอเคภายในใหม่นะคะไม่มีริ้วรอยใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ ด้านหลังเพิ่มในเรื่องของอ่า นี่ถ้าลูกค้านั่งนะคะถ้าไม่เมื่อยก็นั่งสบายเลยมีที่วางแก้วน้ำให้สองช่อง โอเคเดี๋ยวเรา ไปแนะนำด้านหน้ากันนะคะ เดี๋ยวเราแนะนำเอ่อเดี๋ยวลูกค้าจะถามว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวทวนอีกทีนึงนะคะคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะรถเป็นรถปีสิบเก้า รถรุ่นเอ่อ Almera E Sportech นะคะ กุญแจรีโมทเรียบร้อยนะคะแอร์เย็นภายในนะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะเข้ามานึกว่าป้ายแดงค่ะ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ขับง่ายนะคะมีที่วางแก้วน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะตัวนี้ให้มาเป็นพวงมาลัย หนังเลยนะคะเห็นไหมคะให้มากับตัวรถเลยนะคะ คันนี้บอกว่าไม่เท่าไหร่พี่อ้อมให้อยู่ไม่อยู่ที่หมื่นกว่าโลนะคะทั้งสองคันเลยนะคะไม่หมื่นกว่าโลใหม่มากๆเลยถ้าคนไหนสนใจก็ทักมาได้นะคะ โอเคภายในเรียบร้อยนะคะ ไปด้านนอก วันนี้นะคะก็ฝากไว้สองคันด้วยกันเขาเรียกว่ารถประหยัดน้ำมันอีโก้คาร์นะคะอีโก้คาร์หมายความว่าประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะคะลูกค้าในราคาเพียงคันนี้ปีสิบเก้า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนาน ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ เอ่อ Kitsadagoodcar ตั้งอยู่ที่เส้นกาญจนาถนนพระรามสองนะคะอาจโทรนะคะย้ำศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก แปด เจ็ด โทรมาได้นะคะเดี๋ยวเราส่งรูปส่ง location ต้องการอะไรยังไงบอกได้เลยวันนี้ไปก่อนนะคะโทรมาได้เลยสวัสดีค่ะ